สิ่งต่างๆที่แรงงานไทยแรงงานข้ามชาติควรที่จะได้เช่นเดียวกันกับแรงงานไทย
ครับ
ผมเคลื่อนไหวในที่ไปทำงานในกระบวนการแรงงานผมพยายามผลักดันเรื่องนี้ว่าเมื่อเขาเข้ามาทำงานในประเทศไทยทำไมเขาถึงไม่มีสิทธิ์เหมือนคนไทย
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังพี่น้อง FC ทุกท่านพบกับผมนนท์ นาวินอีกเหมือนเดิมเราก็มาพบกันเป็นประจำในช่วงบ่ายๆของทุกวันสำหรับคลิปนี้มีข้อมูลข่าวสารของสสท่านหนึ่งสังกัดพรรคประชาชนจะมาเล่าให้พี่น้องได้ฟังกันเพราะว่าสสท่านนี้ได้ไปให้สัมภาษณ์กับสื่อช่องหนึ่งแล้วก็หยิบยกประเด็นเรื่องของแรงงานต่างด้าว มาพูดคุยผมได้ฟังแล้วรู้สึกว่า ไม่สบายใจพี่น้องเพราะว่าสสท่านนี้ได้หยิบยกเรื่องแรงงานต่างด้าวขึ้นมาพูดแล้วก็บอกว่าการที่แรงงานต่างด้าวเดินทางเข้ามา ในประเทศไทยเนี่ยมาทำงานในประเทศไทยเนี่ยบอกว่าทำไมไม่ได้สิทธิสวัสดิการเหมือนกับแรงงานไทยว่าอย่างนั้นแล้วก็ประเด็นที่สำคัญก็คือบอกว่าทางรัฐบาลไทยทางส่วนราชการของไทยเนี่ยได้ไปจำกัดสิทธิ์แรงงานต่างด้าวว่าอย่างนั้นฟังแล้วนะครับรู้สึกไม่สบายใจแล้วก็สงสัยว่าเอ๊ะ ท่านสสผู้ทรงเกียรติในสภาท่านนี้จริงๆแล้วเป็นสมาชิกในสภาผู้แทนราษฎรของไทยหรือว่าเป็นสสเป็นสมาชิกของประเทศพม่ากันแน่นะครับก็ไม่สบายใจที่สำคัญเขาบอกว่าการเลือกตั้งบอร์ดบริหารประกันสังคมเนี่ยทำไมไม่ให้แรงงานต่างด้าวเข้าไปมีสิทธิ์ในการเลือกตั้งว่าอย่างนั้นโถ โถโถนะครับพอจะบอกคุณลุนช่องนะครับจากนั้นผมก็ได้ไปค้นคว้าข้อมูลข่าวสารที่มาของสสท่านนี้ก็ทราบว่าท่านมีชื่อว่าเสีย จำปาทองสังกัด พรรคประชาชนนะครับผมไม่แน่ใจในแง่คิดมุมมองของสสท่านนี้ว่าท่านคิดแบบไหนคิดอย่างไรนะครับแต่เท่าที่ผมรู้ผมทราบนะครับการที่แรงงานต่างด้าวเดินทางเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแรงงานต่างด้าวชาวพม่าชาวกะเหรี่ยง ชาวลาวหรือเมียนมานะครับเมื่อเดินทางเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นค่ารถต่างๆยานพาหนะต่างๆเนี่ย มันก็เหมือนประเทศไทยทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนคนไทยทุกสิ่งทุกอย่างต่อมาค่าอาหาร เดินเข้าไปในร้านอาหารเนี่ยพี่น้องไปสั่งก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งเนี่ยนะครับสมมติว่า50 บาทคนไทยกิน50 บาท แรงงานต่างด้าว ก็50 บาทเหมือนกันไม่ได้แพงไปกว่าพี่น้องประชาชนคนไทยไม่ได้แพงไปกว่าแรงงานของคนไทยประเด็นต่อมาค่าแรงนะครับค่าแรงในการทำงานเนี่ยคนไทยได้เท่าไหร่แรงงานต่างด้าวไม่ว่าจะเป็นชาวพม่าชาวกะเหรี่ยงกัมพูชาหรือลาวก็ได้เท่ากันนะครับได้เท่ากันหมดเลยสิทธิสวัสดิการต่างๆได้เท่ากันหมดเลยเวลาเจ็บป่วยไปหาหมอไปโรงพยาบาลใช้สิทธิทางประกันสังคมเนี่ยเขาก็ ดูแลเหมือนกัน คุณหมอของเราเนี่ยก็ไม่ได้แยกแยะนะ ว่าท่านคือแรงงานต่างด้าวของพม่าของกะเหรี่ยง ของกัมพูชาหรือว่าเขมรหรือว่าของลาวเขาไม่ได้แยกแยะเมื่อท่านมีสิทธิ์เข้าไปทำการรักษาเนี่ยเขาดูแลเต็มที่นะครับจะเอายังไงกับประเทศไทยอีกนะครับที่สำคัญนะครับมีข้อโต้แย้งนิดนึงบอกว่าทำไมไม่ให้สิทธิ์แรงงานต่างด้าว ไปเลือกตั้งบอร์ดบริหารของประกันสังคมเรื่องนี้ เป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องสำคัญนะพี่น้องหาก รัฐบาลไทย หรือว่าสำนักงานประกันสังคมเนี่ยให้สิทธิ แรงงานต่างด้าวไปเลือกตั้งบอร์ดบริหารประกันสังคมเนี่ยพี่น้องลองนึกภาพตามคุณเป็นใครมาจากไหนก็ไม่รู้มาจากเมียนมามาจากรัฐกะเหรี่ยงมาจากกัมพูชามาจากประเทศลาวเดินทางเข้ามาในประเทศไทยมาทำมาหารับประทานในประเทศไทยคุณจะมาเรียกร้องอะไรนักหนาจริงๆแล้วแรงงานต่างด้าวเขาก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรเยอะแยะแต่สสท่านนี้นะครับมาเป็นปากมาเป็นเสียงแทนแรงงานต่างด้าวผมก็รู้สึกงุนงงและสงสัยเป็นอย่างมากพี่น้องว่าทำไมสมาชิกในสภาผู้ทรงเกียรติทำไมจึงมีแง่คิดมุมมองในลักษณะนี้ทำไม ไม่มองในเรื่องของความมั่นคงภายในประเทศหากเปิดโอกาสให้กับแรงงานต่างด้าวกลุ่มนี้ไปมีสิทธิ์ไปมีเสียงในการคัดเลือกบอร์ด ประกันสังคมเนี่ย นะครับต่อมาเขาก็จะออกมารวมตัวกันมาเรียกร้องมาประท้วงขอใช้สิทธิในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร อันนี้ นะครับมันก็แปลกไหมพี่น้องแทนที่จะเป็นปากเป็นเสียงให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยแทนที่จะหยิบยกเรื่องความทุกข์ความยาก ความลำบากของพี่น้องประชาชนคนไทย มาอภิปรายหรือว่ามาให้ข่าวมีแง่คิดมุมมองแบบไหนยังไงจะทำให้พี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยมีอยู่มีกินพอเพียงแต่ท่านไปห่วงใยห่วงแรงงานต่างด้าวห่วงถึงสิทธิสวัสดิการอันพึงมีพึงได้จริงๆแล้วรัฐบาลไทยเนี่ยเขาทำอยู่แล้วสำนักงานประกันสังคมเนี่ยเขาทำอยู่แล้วไม่ต้องไปห่วงในเรื่องนั้นให้ห่วงเรื่องของปากท้องพี่น้องประชาชนความทุกข์ความยากความลำบากความอัตคัดกันสนไม่ใช่ให้ไปห่วงกังวลแรงงานต่างด้าวจากนั้นท่านก็ยังได้พูดว่าการที่แรงงานต่างด้าวชาวกัมพูชาชาวกะเหรี่ยงชาวพม่าชาวลาวหรือว่ากัมพูชาเดินทางเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยเขามาซื้อของก็เสียภาษีอยู่แล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเดินทางมาในประเทศไทยเนี่ยเขาเสียภาษีหมด ไทยเสียภาษีกี่บาทเขาก็บอกว่าทางแรงงานต่างด้าวเขาก็เสียเหมือนกันทำไมไม่ให้สิทธิ์ไม่ให้เสียงเขาว่าอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวผมแทรกคลิปให้พี่น้องได้ดูเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยครับ
มากเพราะว่าไม่มีพรรคไหนพูดคำว่าแรงงานข้ามชาติในเชิงแบบเกี่ยวกับแรงงานทำไมพี่เสียถึงหยิบยกคำนี้มาพูดแรงงานข้ามชาติว่าเขาก็มีส่วนสำคัญในการพัฒนาประเทศนะ
เขาเข้ามาทำงานในประเทศเรา เขาก็ เสียภาษีให้กับประเทศเราเหมือนกัน
อืม
เขาซื้อของก็ต้องจ่ายภาษีมูลค่าเพิ่มเหมือนกัน
อืม
เขาต้องเสียค่าใช้จ่ายต่างๆในการที่เวลาค่าเช่าบ้านค่าอะไรมันสุดท้ายเงินมันกลับมาสู่ เป็นภาษีจ่ายให้กับประเทศเราเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่แรงงานไทย
ประเทศ อืม
แรงงานข้ามชาติควรที่จะได้เช่นเดียวกันกับแรงงานไทย
ครับ
ผมเคลื่อนไหวในที่ไปทำงานในขบวนการแรงงานผมพยายามผลักดันเรื่องนี้ว่าเมื่อเขาเข้ามาทำงานในประเทศไทยทำไมเขาถึงไม่มีสิทธิ์เหมือนคนไทย
อืม
ตอนหลังสุดเลยเนี่ยผมพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคม
อืม
ซึ่งเขาจำกัดสิทธิ์ไม่ให้ แรงงานข้ามชาติมีสิทธิ์เลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมทั้งที่เขาเนี่ย เป็นผู้ประกันตนเหมือนกันจ่ายเงินเข้ากับกองทุนประกันสังคมเหมือนกัน
อืม อืม
แล้วทำไมเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคม
อืม